ตรนะครับ บนตัวเดียวนะครับผมนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องครับหลายหลายงวดเลยนะครับ นะครับหกงวดติดนะครับผมนะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกล่าสุดได้เลขสามนะครับ ออกหกศูนย์สามเน้นเน้นเน้นนะครับสิบหน่วยนะครับ ตัวเลขจะมาที่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ นะแล้วก็เข้าหลักร้อยด้วยบางบางงวดนะครับ แต่ว่าก็ยังมาสิบหน่วยอยู่นะครับ นะฮะก็สูตรนี้นะครับมาดูสูตรครับผมก็คือใช้ หลักแสนสองครั้งบวกกันครับบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับบวกด้วยหลักร้อยครั้งหนึ่งบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองนะครับ วันนี้ได้เลขสองครับสูตรนี้นะนะก็ นะครับสูตรก็คือนะหลักแสนนะครับก็คือนะครับนี่นะครับสี่สี่นะครับ นะผม หลักหน่วยบนก็คือเลขเลขสามนะครับ นะครับสี่สี่สามนะครับนี่นะนะครับแล้วก็บวกด้วย หลักร้อยครั้งหนึ่งบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองครับผม ก็คือ นะครับนี่นะแปดแล้วก็สามนะครับนะครับ เซนเซนสี่สี่แล้วก็สามนะหน่วยบนนะครับบวกด้วย ร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งสองคือแปดสามนะตัวเลขพวกนี้ได้เลขสองครับตัวนี้ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็เดี๋ยว มีคลิปไหนยังไม่ลงเดี๋ยวมาดูลงให้ดูนะสูตรนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ